ดิฉันนางธิภากาญ พรานเนื้อนะคะ สอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา รหัสวิชาสสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม ในเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตของเรียนชั้นม สอง ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะคะ ได้เปิดวงรอบที่หนึ่งก็คือวันที่ หก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มทำการสอนเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เพื่อที่จะแก้ปัญหานักเรียนขาดทักษะการนำเสนอการหาคำตอบของพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อที่จะนำไปเขียนกระทู้ธรรม เมื่อมีการสอบ นักธรรมศึกษานะคะ สำหรับสิ่งที่ คิดว่าตนเองทำได้ดีในวงรอบนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการ แอคทีฟ กิจกรรม พยายามที่จะ ทำให้อยู่ในกรอบของเวลานะคะ แล้วก็กระตุ้นนักเรียน ในทุกๆกิจกรรม เพื่อที่จะให้ นักเรียนเนี่ยกระตือรือร้นในการที่จะค้นหาคำตอบ แล้วก็ยกตัวอย่างให้ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็มี มีสื่อแบบฝึกให้นักเรียน ได้ร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในแต่ละกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอการหาคำตอบ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังค่ะ ในส่วนที่จะต้องปรับปรุงนะคะ ก็คือ อาจจะเนื้อหาอาจจะ เหมือนกับ มันมากไปนิดนึงสำหรับนักเรียนชั้นม สอง นะคะ แล้วก็ ยังไม่กระชับเนื้อหาสักเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณค่ะ